เริ่มบันทึกแล้วนะ คราวที่แล้วลูกที่เราเรียนไปเราเรียนเกี่ยวกับ เรื่องอะไรไปมั่งแผ
แผน
นภาพใช่ไหม
แผนภาพเออใช่
ค่ะ
มีอะไรมั่งลูกอันแรกเลยแผนภาพที่เราวาดเป็น เส้นสายไฟมีเสียบปลั๊ก
แผนภาพ
ก็เรียกแผนภาพอะไร
แผน แผนภาพ
ลาย
ลายเส้น
แผนภาพลายเส้นที่เราวาดเป็นปลั๊กไฟใช่ไหมแล้วก็ไปเสียบเป็นดวงไฟเป็นพัดลมเป็นอะไรต่างๆแผงวงจร
โอ้
ใช่
และอีกอันหนึ่งข้อที่2คือแผนภาพแบบ
แผนโอ้แผน
บล็อก แบบ
แบบบล็อก
แบบใช่ใช่
บล็อก แบบบล็อกก็คือที่เป็น เหมือนกับไล่ระดับจากหัวหน้ามาเป็น รอง ไปเป็น ครูไปเป็นนักเรียนไปเป็นคณะกรรมการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยคือไล่มาเป็นบล็อกบล็อกขยายออกมาเหมือนตามแผนผังบุคลากรครูอะไรอย่างเงี้ย
บุคลากรทางการแพทย์ได้
ได้เหมือนกันหมดแล้วก็อาจจะเป็นแผนภูมิรูปภาพที่เหมือนคณิตศาสตร์ที่เป็น
ฮะ
แอปเปิลกี่ผล อันนี้กี่ผลอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นรูปภาพ
เอาแล้วใบใหม่ไปไหน
แล้วก็อันที่3คือแผนภาพ รูปภาพ แผนภาพแบบรูปภาพก็คือที่ครูให้วาดหนึ่งอย่างแล้วก็ขยายแยกออกมาอย่างรถยนต์แล้วก็ขยายแยกเป็นล้อรถเป็นเครื่องยนต์เป็นกระโปรงหน้ากระโปรงหลังเป็นไฟหน้าไฟท้ายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
หรือจะเป็นส่วนประกอบของมอเตอร์ของ นกของปลาอะไรที่เราทำมานะลูกแล้วก็อีกอันหนึ่งคืออันที่4ก็คือแผนภาพแบบ ผสมเลยก็คือทั้งบอกทุกอย่างเลยคือผสมกันระหว่าง1 2 3เนี่ย ผสมได้หมดเลย นะอาจจะมีทั้งรูปภาพมีทั้งลายเส้นมีทั้งคำอธิบายมีทั้งอะไรทั้งหมด อันนี้ก็คือ4อย่างในแผนภาพนะเดี๋ยวอาทิตย์นี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ แผนผัง อันแรกเราเรียนแผนภาพแล้วอันนี้เราเรียนแผนผัง
แผนผัง
แผนผังเดี๋ยวครูแชร์หน้าจอก่อน
ครับ
เดี๋ยวจะได้ดูสไลด์กัน ขึ้นอะไร รอแป๊บนึงนะ มันเกิดอะไรขึ้นกับคอมครูอีกแล้ว เอายาวเลยตอนนี้
อะไรอะครู
อ้าว มาใหม่
ตกใจเลย
อ้าวมาแล้ว เดี๋ยวครูเปิดก่อน
ครูอัดวิดีโออยู่ป่ะเนี่ย
อัดอยู่สิลูก
อ๋อ
เสียงเพลงดังไปไหม
ไม่ ไม่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับ แผนผังนะลูกใน อาทิตย์นี้ นะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นเรามารู้ความหมายของคำว่าแผนผังก่อนแผนผังคืออะไรนะครับแผนผังเขาบอกว่าหมายถึง แบบที่เขียนย่อหรือขยายบริเวณพื้นที่ต่างๆนะครับอาจจะย่อก็ได้คือย่อๆหรืออาจจะเป็นขยายในส่วนจุดเล็กๆให้มันใหญ่เด่นชัดขึ้นเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูเดี๋ยวค่อยมาดูนะลูก โดยแสดงตำแหน่งที่ตั้งทิศทาง ขนาดของสถานที่หรือสิ่งต่างๆนะครับบอกทั้งตำแหน่งบอกทั้งทิศทางบอกทั้งขนาดของสถานที่ นะครับเช่น อันที่หนึ่งแผนผังการเดินทาง แผนผังการเดินทางนะลูกอันนี้เดี๋ยวมีภาพตัวอย่าง อันนี้จะเป็นแผนผังการเดินทางที่ เขาเรียกว่าค่อนข้างขนาดใหญ่คือไม่ได้ย่อลงมานะคือแผนผังที่แบบ ขนาดใหญ่เลยแต่ว่าในการวาดเนี่ยคือการวาดให้มันเล็กลง นะครับแต่ในใช้บริเวณพื้นที่กว้างๆนะลูกอันนี้เป็นการเดินทางเกี่ยวกับ อะไรรู้ไหม มองเห็นป่ะมองเห็นป่ะเกี่ยวกับอะไรเนี่ย
เกี่ยวกับอะไร เออ
เกี่ยวกับนี่ข้างบนข้างบนมุมขวา
การเดินทาง
ข้างบนมุมขวาในรูปภาพ
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า BTS คือเส้นทางการเดินสายของรถไฟฟ้าทั้งหมด นะลูกแล้วก็มันจะมีเป็น เส้นสีเขียวนี่เส้นสีเขียวเขาก็จะบอกเส้นสีเขียวคือสายของพานนกถึงสมุทรปราการสีเขียวเข้มคือสะพานใหม่ถึงบางหว้าอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าสีเหลืองจะเป็นลาดพร้าวถึงศรีนครินทร์ นะครับอย่างของเราก็เป็นรถไฟฟ้าสายสีอะไรลูกเส้นทางเรา รู้ป่ะ เส้นทางเราเป็นรถไฟฟ้าสาย
หนูไม่รู้
สีม่วงลูกเส้นสีม่วงนี่ลองดูเส้นสีม่วงคือการเดินทางของทางสายเราทั้งหมดเลยก็คือบางใหญ่ไปถึง ลาดบูรณะ นะคือเส้นสี ม่วงนะลูกเส้นสีม่วง อันนี้ก็คือ วาดภาพขนาดย่อแต่ว่าความจริงคือพื้นที่ที่มันขนาดกว้างใหญ่มากเลยแต่เขาย่อลงมา
ค่ะ
นะครับ เราดูแบบตัวอย่างไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราจะต้องมีงานให้ทำนะครับแต่ครูไม่ให้ทำยากขนาดนี้หรอกเยอะแยะไปหมด มันจะยากเกินไปสำหรับเรา ต่อมานะลูกเป็นแผนผัง อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ คือเริ่มย่อลงมาเฉพาะจุดแล้ว จากอันแรกมันกว้างเลยทั่วแบบหลายกิโลหลายพันหลายสิบหลายร้อยกิโลเลยคราวนี้มาเหลือแค่ดอยอินทนนท์ที่เป็นจุดเฉพาะเล็กๆมั่ง นะครับมาดูรูปภาพตัวอย่าง อันนี้การเดินทางไป อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เขาก็จะย่อลงมานะครับเขาอาจจะไม่ได้ทำถึงแบบว่าเดินทางจากนนทบุรีเลยไปผ่านจังหวัดนู้นนี่นิดจนไปถึงดอยอินทนนท์คือเขาเอาเฉพาะในส่วนของที่ใกล้ๆดอยอินทนนท์แล้ว ครับก็จะมีเส้นทางบอก นะแล้วในการวาดเส้นทางเราจะต้องมีจุดหรือมีลูกศรบอกด้วยว่าให้เขาไปตามทางไหน แล้วก็ผ่านทางไหนบ้าง นะอย่างอันนี้ก็คือเขาจะบอกไป ทางอำเภอเชียงใหม่มาผ่านอำเภอสันป่าตอง มาผ่านถ้ำ อะไรอย่างเงี้ยมาผ่านน้ำตก อะไรอย่างเงี้ยก็คือไปเรื่อยๆนะครับนี่คือในส่วนของย่อๆของดอยการเดินทางไปดอยแห่งอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ นะ อันนี้ก็เริ่มย่อลงมามาดูอีกอันนึง แผนผังการเดินทางไปโรงพยาบาล เดินทางไปโรงพยาบาลอันนี้ก็ย่อลงมาอีก นะครับอันนี้คือโรงพยาบาลเส้นหลุย นะเขาก็จะบอกว่า นี่มันจะมีผ่านช่องสี เหลืองๆส้มๆเนี่ย คือเส้นทางของ BTS เขาก็จะบอกไว้แล้วก็มีเส้นสีฟ้าอยู่ทาง ด้านซ้ายมือก็คือทางด่วนบางโคร่แจ้งวัฒนะ นะครับมันก็จะบอกว่าจะผ่านโรงแรมอะไรถนนนี้ผ่านโรงแรมนารายณ์ มาถนนปั้นผ่านสถานทูตพม่าแล้วก็มีผ่านโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะบอกจุดสำคัญหลักๆในการไปถึงสถานที่จุดหมาย นะว่ามันจะผ่านอะไรบ้างมันต้องผ่านสังเกตจุดหลักๆใหญ่ๆเลยนะไม่เอาแบบว่าร้านขายผลไม้ข้างทางรถขายผลไม้รถขายอาหารข้างทางอะไรเงี้ยคือรถมันสามารถเคลื่อนที่ได้เราต้องเอาสถานที่ที่มันเป็นหลักๆใหญ่ๆที่มันตั้งอยู่ตลอด นะครับ
ค่ะ
ต่อมาดูการทำงานแผนผังของเรามั่ง การทำงานแผนผังของเราก็คือการทำงานที่ครูจะให้งานในอาทิตย์นี้นะครับ อันแรกเลยนะให้นักเรียนวาดแผนผังการเดินทางจากบ้านของนักเรียนจากบ้านนะของนักเรียนไปยังที่หมายคือ โรงเรียนของเราก็คือโรงเรียนวัดท่าบันเทิงธรรมนั่นแหละ วาดแผนที่จากบ้านของนักเรียนไปถึงโรงเรียนวัดท่าบันเทิงธรรม โดยมีเงื่อนไขนะลูกสิ่งที่ต้องมี ตัวสีเขียวนะลูกสิ่งที่ต้องมีในการทำแผนผังการเดินทางนะลูกคือ1นะลูกต้องแสดงพื้นที่และที่ตั้งสำคัญเป็นสัญลักษณ์ต่างๆเหมือนกับภาพเมื่อกี้ คือต้องแสดงพื้นที่ก็คือเป็นถนน ใช่ไหมแล้วก็มีที่ตั้งสำคัญอย่างบ้านเราเนี่ยกว่าจะมาถึงโรงเรียนมันผ่านอะไรบ้าง ผ่าน CS ผ่านโลตัสเล็กผ่าน อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอีกนะผ่านจุดสำคัญหลักๆอ่ะครูไม่รู้ว่าบ้านเราอยู่ทางไหนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันใช่ไหมต้องเน้นพื้นที่หลักๆก่อนรถขายข้าวเหนียวไก่ย่างอะไรอย่างนี้ไม่เอานะ2นะลูกเป็นการเขียนบอกชื่อสถานที่ที่นักเรียนผ่านด้วยก็เหมือนอย่างภาพเมื่อกี้คือผ่านโรงงานแล้วก็เขียนไปว่าโรงงาน CS หรือใครอยู่ข้างในเราผ่านโรงเรียนตลาดบางคุรัตมาเราก็เขียนว่าผ่านโรงเรียนตลาดบางคุรัตผ่านที่ว่าการอำเภออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็3สุดท้ายก็คือเมื่อวาดเสร็จแล้วเราก็ระบายสีให้สวยงาม ตัดเส้นของถนนแล้วก็ระบายสีสถานที่ต่างๆ ข้างทางเราอาจจะระบายเป็นวาดเป็นพุ่มไม้แล้วก็ระบายเป็นสีเขียวเดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างให้ดู อย่างเช่นสมมติครู บ้านครูเลยอยู่ไซน้อย แต่ครูจะไม่วาดจากไซน้อยจนมาถึงซอยกันตนามันเยอะ ครูเอาแค่ย่อๆก็คือครูอาจจะวาดจากปากทางเข้า นี่อันนี้คือปากซอยกันตนา สมมตินะนี่เราเขียนไปว่าปากซอยกันตนา ระหว่างปากซอยเข้ามาปุ๊บเจออะไรบ้าง เข้ามาทางนี้จะเจออะไรลูกนึกออกไหม เข้ามาทางนี้เจออะไร จุดสำคัญหลักๆใหญ่ๆเลย
เซเว่นตลาด
เป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยสัญลักษณ์นี้
อ๋อโรงพยาบาล
แล้วก็เขียนไปว่า โรงพยาบาล ครูเขียนเละๆแล้วนะเดี๋ยวมันไม่ทันโรงพยาบาลบางใหญ่ ไม่เอาดีกว่า เขียนดีๆหน่อย <laughs> โรงพยาบาล
บางใหญ่
บางใหญ่
เดี๋ยวครูว่านะคะ
อันนี้นะพอผ่านโรงพยาบาลบางใหญ่ปุ๊บ เราอาจจะมีข้างทางตรงนี้เป็นร้านอะไรร้านขายน้ำอะไรอะน้ำยี่ห้ออะไรนะครูลืมแล้ว
ลงไข่มุก
น้ำอะไรนะชาไข่มุกอะชื่อร้านเขาอะครูจำชื่อไม่ได้แล้วแล้วก็เขียนชื่อไป
ตรงไหนอะครู
ตรงปากซอยเลยอะที่มีร้านชาไข่มุกอะ ตรงวินมอไซค์อะเลยวินนกฮูกอะ
ร้านฮู
นั่นแหละ
AWL
นั่นแหละแล้วก็เขียนไปตรงนี้เป็นร้านชานมไข่มุก
ไข่
อะไรอย่างเงี้ยชานมไข่มุกอุ้ยไข่นุกซะงั้นไข่มุก
ดูติดทางรัฐ
ใช่ไหมแล้วก็ตรงไปอีกตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆ ผ่านอะไรลูก
ตรงไปเรื่อยๆผ่าน
ผ่านอะไรจุดใหญ่ๆเลย
ร้าน รถ
จุดใหญ่ๆเลย
จุดใหญ่ๆอะไร
เราจะเป็น นี่
โลตัส
เป็นโรงงาน CS ใช่ไหม
อ๋อใช่เหรออ๋อใช่
ใช่ป่ะ CS หรือตัว C ตัว S ก็ได้ ใช่ไหม
ไม่ใช่โรงงาน GA ใช่ไหม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ CS เด้
คิวรี่
เห็นเขาเรียกกัน CS CS อ่ะ
มันเป็นโรงงาน มันเป็นโรงงานกล่องกระดาษ
นั่นแหละ ต่อมานะลูกจะผ่านอะไร ขับไปเรื่อยๆผ่านอะไรอีก
อันนี้คือมันอยู่ตรงไหนหนูเริ่มงง
ปากซอยไงจากปากซอยเข้ามาไง
โรงเรียนผ่านโลตัส
โลตัสโลตัสอยู่ตรงไหนตรงข้ามกับ CS เหรอ
ไม่ครูเลยไปอีกนิดนึง
เลยไปอีกนิดนึง
ผ่านไม่ใช่เลย
แล้วก็เขียนไปตรงนี้เป็นโลตัส มีอะไรอีก เอาแค่หลักๆพอ
เซเว่นเลยโลตัสไปยังไม่ถึงเซเว่นเลยโลตัสไปก็จะมีโรงงานใหญ่ๆอยู่กับครูที่เขาเข้าไปจอดรถกันอ่ะ
ก็นั้น CS ไม่ใช่เหรอ
มา ไม่มันมีเลยไปอี กๆแล้วเหมือนตรงนั้นเขาเป็นก่อสร้างไอ้นี่กันอะเหมือนแบบเป็นที่พักอะ
บลูเบอร์รี่ไง
เนี่ยเหรอตรงเนี้ยเหรอ
เหมือนชาวบ้าน เหมือนบ้านเช่าใช่อะคุณเลยมาอีกนิดนึงอะใกล้จะถึง
อ่า อ่า
เซเอ้ย
เราสมมติเราก็เขียนไปว่าโรงงานอะไรใช่ไหมเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เลยมาเลย ไม่ต้องเขียนละเอียดมากนะเดี๋ยวกระดาษจะไม่พอเอา แล้วก็ มาปุ๊บ
โรงเรียน
อันนี้ก็คือ ปากซอย
เรียน
วัดท่า แล้วเราก็เข้ามาข้างในปุ๊บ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  ตรงนี้ก็จะเป็น โรงเรียน วัดท่าบันเทิงธรรมใช่ไหมก็เขียนไป
ครูคะหนูมีคำถาม
ว่า
หนูแบบเขียนเส้นทางทางลัดได้ไหมเนี่ย
อุ้ย
หลังวัดอะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลูกแป๊บหนึ่ง
คุณต้องเก็บเป็นแบบ
อ้าวหายไปหมดเลยตอนนี้
จบแล้ว
ว้าว จบแน่
อะไรนะลูกเขียนเป็นทางลัด
แค่
ทาง
หลังวัดอะครูหนูไปแบบประจำเลย
ก็ได้ไงทางวัดเราผ่านอะไรที่เป็นจุดหลักสำคัญ
โอเค
ก็เขียนมาไม่ต้องแบบว่าละเอียดแบบว่าจุดหลักสำคัญเยอะๆเลยนะคือเว้นระยะห่างได้อย่างเช่นเหมือน ระยะห่างกันประมาณ 500เมตรอย่างเงี้ยได้
มัน มีที่ดินอยู่อะครู มันก็แบบห่างได้
ที่ดินแล้วก็เราก็ทำเป็นแปลงสี่เหลี่ยมก็ได้ก็เขียนที่ดินว่างเปล่าหรือที่ดิน
ไม่
หรือสวนปลูกอะไรก็ว่าไป
ที่ดิน โอเค
เดี๋ยวครู วาดโดยคร่าวๆใหม่ก่อน
จะได้ ร้านแสง
เลยไปแล้วอันนี้ก็คือทางไปตลาดใช่ไหม
อืม
เราก็วาดเลยไป ช่างมันอันนี้ที่ครูบอกเมื่อกี้เป็น ร้านน้ำเป็น อะไรนะลืมแล้วเป็นโลตัส อันนี้ก็มีปากซอยเข้าไปเป็นโรงพยาบาล ใช่ไหมอันนี้สมมติไว้นะอันนี้เป็นโรงงานโรงงานเลยแล้ว สมมตินี้เป็นโรงงานแล้วเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยจุดหมายของเราตรงนี้คือโรงเรียนใช่ไหม เราก็อาจจะวาดเป็นโรงเรียนหน่อย โดยคร่าวๆนะเป็นโรงเรียนปื๊ดเราก็วาดไปโรงเรียนที่สำคัญคือต้องมีธงชาติใช่ไหมอันนี้คือจุดที่หมายของเรา นะลูกเราก็เติมลูกศรเข้าไป ในการเดินทางใช่ไหมเขาจะได้รู้ว่าเราเดินไปทางนี้ตรงไปอย่างเดียวเลยผ่านนู่นผ่านนี่ผ่านนั่นพอถึงปากซอยปุ๊บเราก็เลี้ยวเข้า
มีคนครึ่งด้วยสูงอะ
เนี่ย แค่นี้ โอเคไหม ข้างทางเราอาจจะวาดเป็นต้นไม้ต้นไม้เราก็อาจจะใช้สัญลักษณ์แทนอย่างนี้ก็ได้ เนี่ยเป็นต้นไม้อย่างนี้หรือเราอาจจะวาดเป็นต้นไม้อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม นะลูก ในโรงงานเราอาจจะวาดโรงงานเป็นหลังคาใหญ่ๆหลายๆหลายๆหลังหลายๆครัวเรือนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ
อ๋อค่ะ
คือวาดเป็นลักษณะออกมานะประมาณนี้ร้านน้ำเราจะตกแต่งให้มันน่ารักหน่อยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อย่าลืมเขียนไปด้วยว่าร้านน้ำอะไรนะเมื่อกี้ที่บอกร้านน้ำนกฮูก
นกฮูก
นกฮูกแต่เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
R OWL
นะครับหรือว่านี้ก็เป็นโรงพยาบาล บางใหญ่ อันนี้ลงอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องเราก็ไม่ต้องไปแบบโรงพยาบาลบางใหญ่ปุ๊บตรงนี้เป็นที่จอดรถอะไรอย่างนั้นก็ไม่ต้องไปใส่มานะคือเอาแค่หลักๆพอ จากบ้านของนักเรียนมาถึงโรงเรียนส่วนใหญ่เราก็อยู่ในซอยกันตนาไม่ก็ด้านหลังหลังบางเลยใช่ไหม เราก็ว่าแต่อย่างมิ้วอ่ะ อย่างมิ้วข้ามแม่น้ำมาถึงเลยอ่ะ
ตีเนี่ย
อย่างมิ้วเราก็อาจจะวาดเป็นโซนฝั่งทางนู้นอ่ะ เราก็อาจจะวาดเป็นโซนฝั่งทางนู้นใช่ไหมแล้วก็อาจจะมีข้ามสะพานแล้วก็วาดมาเป็นสะพานอย่างเงี้ย
อ่าใช่
อันนี้ก็เป็นแม่น้ำเราก็วาดเป็นแม่น้ำไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปทางเข้าทางรั้วโรงเรียนตรงนี้โรงเรียนตรงนี้ประตูทางเข้าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นทางเดินแล้วก็เหมือนทำลูกศรข้ามมาข้ามมาแล้วก็มาเข้าประตูโรงเรียนตรงนี้
อ่า
แค่นั้นเองโอเคไหม
โอเคครับ
เราของเรามีจุดหลักก็คือร้านข้าวป้าเหน่งก็ได้ผ่าน
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะประมาณนี้นะ
ครับ
โอเคแล้วก็ อ้าวครูละทิ้งไปแล้ว ไม่เป็นไรแล้วก็ อย่าลืมทำเสร็จที่ครูบอกว่าระบายสีอันนี้งานนี้ขอระบายสีด้วยหน่อยนึง นะระบายสีแบบว่าไม่ต้องลงละเอียดเยอะแยะมากมายหรอกคือระบายสีให้มันมีสีสันหน่อย
ครับ
แล้วก็ตัดเส้นให้มันเป็นสีเข้มๆหน่อยให้มันเห็นชัดเจนแล้วก็ลูกศรการเดินทางนะลูกพยายามเน้นสีเด่นๆ สีแดงอย่างเงี้ย เน้นไปเลยเพราะว่าเราจะได้รู้เขาจะได้เห็นว่าการเดินทางลูกศรอย่างนี้ไปทางนี้ทางนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะประมาณนี้ นะครับในด้านการส่งงานก็ เดี๋ยวครูปิดนี่ก่อนในด้านการส่งงานก็เหมือนเดิมนะลูกส่ง วิดีโอ การทำงานผู้ปกครองแล้วก็ส่งภาพเต็ม นะ แล้วก็ส่งภาพเรากับชิ้นงานก็ได้ นะ3อย่างเหมือนเดิม โอเคอย่าเกินวันเสาร์นะลูกเพราะว่าวันอาทิตย์ครูต้องสรุปรายงานส่งทางอบจ.นะครับประมาณอย่าเกินวันเสาร์ จริงครูก็อยากจะทำงานกลางคืนวันเสาร์แหละวันอาทิตย์เผื่อมันมีงานที่ต้องเตรียมทำวันจันทร์สอนอาทิตย์หน้าต่อ
ครับ
นะครับ
เป็นไปได้ส่งภายในวันศุกร์
ก็คือวันเสาร์ช่วงอ้าวทำไมออกจากห้องไปแล้วล่ะ ก็คือวันเสาร์ช่วง ก่อนมืดอ่ะ ก่อน6 โมงอ่ะครูทำงานช่วงเย็น
โอเค
นะครับมีใครเข้ามาเพิ่มเอ่ยบอกชื่อหน่อย
มีในนี้มี พิชยาทิพพรศรีจีน สองสงกรานต์ออมบุญนาโน
นาโน
ณัฐพงษ์
นาโนนาโนคือ
เนสลา
นาโนชื่อจริงคือ
เอ่อ
จามินยา
ใช่
ใช่ป่ะ นาโน
ใช่ใช่
นาโนจามินยาใช่ไหมลูก
ค่ะ
แล้วก็มี ณัฐพงษ์ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9มีแถม9เพราะปิยวันหลุดไปแล้ว
เปิดเข้าไม่ได้
โอเคตามนั้นแหละลูกมีเพียงเท่านี้
ผมมาแล้ว
มาแล้ว โอเคมีเพียงเท่านี้เหลือเวลาอยู่อีก20นาทีเราลองไป ทำงานคร่าวๆดูแล้วถ่ายส่งให้ครูก่อนก็ได้ก่อนระบายสีเผื่อมีอะไรเพิ่มเติมครูได้แนะนำไป
ไป
นะครับ โอเคสัปดาห์นี้เท่านี้แหละครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้า นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ